พี่น้องให้มาฮอดนะ จักมีแต่ยังอยากก่อนละ แล้วก็เอาเครื่องมาฮอดพี่น้อง เครื่องมาแต่วันจันทร์มันก็มาฮอดอาทิตย์หนึ่งมาแต่ไทย สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดสุขุสุคนสมองสบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซองพ่อน้องนำโชค
ให้พ่อย่อขึ้นเทิงลูก มามาต้องเปิดต้อง
เปิดเปิดเปิด
ปีนปีนมานั่งปีนนั่งปีน
ถูกยาได้ไหมลูกให้อยากกินยกหนึ่งนะสบายดีพี่
นั่งปีน
เนี่ยมาข้างนี่โชคตัวนะ
น้อง พี่พี่ลูกพี่พี่มานั่งพี่
ถ้าอยากนะไปนั่งพ่อ
อ่ะ
เออ
นั่นละ
คุณคุณสบายดีพี่น้องคุณป้า
เบิ้ง พี่พี่
สบายดีพี่น้อง
สังเกตน้ำตาพี่น้องเห็นเห็นพ่อยกลังมาแล้วอยากกิน
อยากกินเลย
อืม
อันนี้ก็คือของฝากจากฝรั่งเศสพี่น้องก็พูด
เออ
มีไทยเนี่ยเนาะ
ต่างประเทศแห่งส่งมาแต่ไทยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
เอาต่อเครื่องมาหอดพี่น้อง มาแต่วันจันทร์
หากเขาผู้ว่าข้างในมีอีหยังพี่น้อง
เปิดดูเละหมดแล้วเขามาหอดนะ
ลูกชายเดี๋ยวเห็นพ่อยกมาแล้วให้อยากกินแล้ว
ไม่ใช่ได้เกิบแล้ว
อืม
นะพี่น้อง
อ่ะ
โอ้อะไร
บ้ามาแกะแต่อันนี้เนาะข่อยผัดผัดอันนี้ผัดบ่แกะโอ้ย
อันนี้ แมน อันนั้นแนวอันนั้นก็คือ
เขาเพิ่นติดอันไปรษณีย์เพิ่นซื้อ
แมน
พี่ของแท้อะไรพี่
ต้องแก้ไว้ดอกเนาะ รุ่นทั้งวัน
มาดุดมาส้มน้ำกันพี่น้องว่าสิมีหยังอันสมกับน้องน้ำโศกให้กินจนว่าบ่
อ้า
เห็นพอยกมาเลยกินกิน
ตัดตัวนี้ที่นี่นี่อย่างนั้นสุดเลย เบาๆนึงเนาะซีโร่นึงเนาะ ซีโร่
บอกตามราคาเธอเผื่อกินนะเด้อ
เครื่องแหน่
นานเจ้า
มีหยังบาดนี่พี่น้อง
เอา
บ่ได้บ่มีขนมมาก่อน ลูกชายก็บ่ได้กินคักๆเขาเบิ่งแล้ว
มีขนมเด้อเจ้าเด้อ
บ่มีขนมลูก
มีขนมเด้
ตายเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลยไปหัวอีแล้วล่ะไปหัวอีใส่ห้ามใส่
อ
มีขนม
เอาตัวนี้ก่อนนี่
นี่ พี่น้องลูกชายก็ให้อยากกิน เติบพี่น้องหรือว่ารองเท้า
อ่าเรียบเลย
ว้า เอองามดีเนาะ
งามอันนี้งามอันนี้
มีแต่คูงามเนาะ
งามอันนี้
นี่พี่น้อง
อ่า นี่เป็นให้งาม
ของฝากโอ้ยงามดีตัวนี้กะยังมีแต่คูงาม
อ่า งามงาม
เนี่ยน่ะ
ตัวนี้
อืมสมกับของฝรั่งอะไรเนาะงาม
มันเป็นฐานดีเลยเนาะ
หนังนี่หนังแท้เนาะ
หนานั่งทางอะไร
นี่
อืมหลาย
ป่านว่าหมอแก่สิใช้ได้บ่ได้ดอก
ง่ายเลยว่าเป็นลายคู่เลย
อืม
หมด
พี่ครูมันนะ
พอดีโฉม
ตู้นี่โมโชคแล้วนี่นะ
อืม นี่พี่น้องมีแต่ครู้งาม
โอ ใส่มันเนาะใส่มันเนาะ
อืม
ใส่มันก่อนใส่ใส่ใส่มันก่อน
เป็นครั้งแรกในชีวิต
โอ้ได้เฉยนี่เนาะพอดีงามเลยนี่
ตั้งแต่เกิด นี่ครูมันโอ้บ่แม่นบ่แม่น
มันใช้ได้
แมนแมน
เลย บ่พี่
เออ
เออ
สีกลม
มี
เออ
เออลายคู่เลย
สีกลมกับสีดำอืมอุ้ยมีแต่ครูงามๆมันนี่น่ะ
อ่าโธ่
ยังใหม่ๆอยู่บ่แม่เนาะ คือ
เอาเว้าอีกแล้ว
เกือบใหม่เนาะ
เกือบไหม้เนาะ
ว่าเกือบเก้าใครพ่อเนาะ ว่าแต่ยังใหม่
เดี๋ยวจะครูบังลูกไหนจะพาออกมาไปสินะเกือบก่อน
ยังบ่ยังบันโชคยังโชค
ลู ชายไปให้อยากกินพี่น้องมาได้เกิบพี่น้อง
เดี๋ยวแค่ซื้อขนม
สอง
โอ้ยบุรุ่นมันได้รุ่นได้
ให้อยู่
ได้แปดคู่
รุ่นนะจองนะจองให้ได้กิน
บ่เอาตัวนี้เอาตัวพี่กันสิ
ตัวนี้ก่อน
อันนี้เราคือเสือน้องน้ำโซ่โอ้ยสงโอ้ยสิใส่ได้ว่าพี่น้องกู
น้องน้ำโชคยายโพด
ตัวใหญ่นี่โอ้ย
นะ
อืมได้อยู่สำนีเนาะ
เสือ โอ้ตัวนี้งามกันเด้อสีขาวแท้คนนี้
สีขาวตัวสิได้ใส่สองเทื่อตัวนั้นแล้ว
สีบดำใช่ป่ะ นี่สัญลักษณ์คือตัวนี้แหละนี่
อืม
ฝรั่งเศส
นี่แม่นบอก
นะฝรั่งเศส
อืมพี่น้องมีแต่ของน้องน้ำโซ่ล้วนๆเสือล่อแท้นี่
อ่า เดี๋ยวรอๆแท้
อืมคักอยู่ดอกตัวนี้เนาะ
เนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้พอดีค่ะเนี่ย
อืมพี่จับหัวลงเลยพอกัน
เอ้ยเชื่อไหมเชื่อไหม
อ่าโธ่คือแต่ว่า
โธ่
คือแท
คักเนาะมีแต่เสือไม่ไม่
้ นี่เสืองามๆแท้ตัวบ่ได้ขี่ๆได้เนาะตัวแพงได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ได้ถือๆบ่ได้ถือๆเด้อเสือ
นี่ยังไง ของพ่อตัวนะ อันนี้นะของพ่อไปเลยนะ เออตัวนึงบ่ถือถือก็
ตัวนะ อ่าตัว
เอื่อยเรามาจากฝรั่งเลยเราฝากมาน้ำเอื่อยเราดิ
มันคืออิหยังได้บ่
อืม
โอ้โห
วันนี้ก่อน
เสื่องละ
ของ ของพ่อนะบอกก่อน
ของพ่อนะเสื่องมาพี่น้อง
ปลาซูเปอร์
มียังวะนี่
ของไฟ
มันมี
แมนนี่
ของแม่
แรง ฮะ
ของไฟตัว
นี่ก็
น้ำสุ
ปลา
สูตรแป้งมียังนี่โอ้สุดโอ้ยข่อยก็
ตัว
มีหนทางมีหนทางโชคอ่ะ
ใส่ได้เด้อ
โอ
ซุปเปอร์แมน้อืม
ยเสือส่งนี่
ป้าดพี่น้องเอ้ยบอกหลายๆหนึ่ง
ลายอลีบ่ได้หน่อยได้เสือนี่ลายอลี
อืม ลายนี่
อ้าตัว
ป้าด
คุณคือที่เปอร์แมน
อ่าที่บอสสิน้อยเจ้าของนะพี่น้องเนาะเอาออกมาเบิ่งเบิดก่อน
ชมเครื่องนี่นี่ชม
อื
ให้ชมเครื่องก่อนมาได้นี่
ชม
ม
นี่ป้าดตัวดีนะ
งาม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 
อัตเตอร์บ่จะขายหรือเจ้าเบิ่งอ่ะ
แม่บ่แม่นคันของแท้นี่มีอันนี้นะนี่เห็นบ่นี่คันซื้อน้ำบ้านเฮาน่ะบ่ได้บ่มีนะนี่โอ้คักคักคัก
เอาทงคือไง
โอ้ครับ
คักคัก คัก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 
ครับอีนะ
เสือพอดอกมันนี่นะ
ป้าโถตู้ตู้จะจะ
อืม อืม
โอ้
ป้าดคือตัวใหญ่แท้นี่นะ
มันก็รุ่นยากแท้นี่ รุ่นพลังเลย
ป้าโถ
นั่นรุ่นพลังโอ้โธ่โธ่แต่มันคือเข่ามาโศกแท้เนี่ย
โอ้ยังอีก นี่
อันนี้มันเข่ากันเลยแต่เนี่ยพวกนี้
ตัวนั้นใส่
บางรุ่นนี่นี่บางรุ่นสีนะ
อ่านี่แล้วนี่
งามเลย
งามงาม นี่เป็นตัวงามๆเนาะ
อ่ามารุ่นตัวนี้ว่าเป็นยังไงตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมยังอีกทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ของแท้ ของแซ่บอ่ะนี่เด้ของแซ่บเด้อ
ในของแซ่บอีกเลย
ตัวนั้นเกะบ่ได้หรอ
ใส่
ป่าแล้วมันตัด
อืม
โอ้กี่รถอันตรายแล้ว
อ๋อพี่น้องของแซ่บเด้อพี่น้อง
มีอยู่ขนมว่าแล้วว่าบ่มี
ของแซ่บครับพี่น้อง
อืมของแซ่บ
ของแซ่บเพื่อนนี่นะขาดบ่ได้
ได้เป็นนัวสองโลกับ
พอจะเกิดเขาจะได้เปียโนแล้ว
รสดีเครื่องโลพี่น้องนี่
เคยห้าเคยได้อยู่ป่ะเปียโน
บ่เคยได้ยักเทื่อมันก็สิได้นี่แล้ว
อ่าตัว นี่ของแซ่บน้องน้องโซ่ปีโป้
เออ อาปากขาดด้วย
เรามาจากฝรั่งเศส
จากฝรั่งเศส
ของไทยแล้วซื้อจากไทยหมด
บ่เราซื้อมาจากฝรั่งจ้ะ
ไทยหมดเออเราซื้อในไทยเลย
แม่นบ่ จักแล้วเนาะเห็นอันนี้คิดว่าซื้อมาจากฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไทยอยู่ นี่
แต่ย่าเขาคิดซะว่าเอออันนี้คือซองทงเนาะรสดีกับซอง
โอ้รสดีกับซองเด้อ
ขนมน้องน้ำโซ่ผูกยางละซองยางละซองใช้ได้หนึ่ง อันนี้ลังมาบัดนี้ยกเอา
โอ้หกสิบสามบาทคือแพงแท้
เอาอยู่บ้านเฮาก็เกือบเก้าพันตะกี้อีกอะ
บ่
สิบเจ็ดพันถูก
แพงเด้อนะโอ้คติ
สิบสองพัน
จะมาหูเขาขายทำไรคตินะหกสิบสองสามบาท
หกสิบสาม
อันนี้ร้อยแปดบาท ของแท้เนาะเนาะของแท้ที่สีแดงของแท้เลย
ของแท้แล้วเลย ของแท้
ของแท้อยู่ในสีแดง
ป๊าดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ กอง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 เลย
อืม
กองฝากให้
ล่างเหล่านี้เดี๋ยวเกิดมาไว้เอองามเลย
งาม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 
มีแต่ตะออตะเอะเนาะ
อืม
คอยใส่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่งในหูน่ะคือว่า
ง่าย
ใหญ่เนาะ
เนาะบ่ได้หูมีแต่ใหญ่
มันบ่เห็นปานใด
ๆจะจะยกขึ้น
มันบ่เห็นเกือบซะ
อืม
เฮ้ยมันยัง
แป๊บนึง
คู่นี่ก็
ขอบคุณเพิ่น
เออหมอมานี่
ผู้ใส่เลยพี่น้องลูกชายป๊าดมันคือหมดปานนั้นยังตีนใหญ่กว่าเกือบบ่จัก
เออ
เนาะ มันใช่ยากอะไรว่าแต่แต่แอะดีกันนะเนี่ย
บ่มันยืดมันยืด
นั่งคนนั่ง
โธ่มันได้เกือบงามแท้ โธ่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 
ยกตีนใส่รถได้หนองงามเนาะ
เกือบหลายคู่เลยพี่น้องจักคู่นะ
แปด
ป้าพี่น้องละซะอยู่ป้าซ้ำคายเกือบนี่
แปดคู่
งามอันนี้ งามงามงาม
สับสีใส่น้ำโศกมาเด่น
ใส่บ่ทันดอก
อาสิบ่ท่านนั้นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
บ่ทันดอกเนาะช่วงเนาะ
เป็นรุ่นไปรุ่นมัน
ป้าโตบ่มีแนวกินเลย
มีแต่ขนมนี่เด้
ปลีโปรกับขนมอันนะ
อืม
แต่ขนมยังเป็นหลอนๆนะพี่น้อง
อันนี้นะ
ป้าเพิ่นซื้อฝากมาให้น้องรับโชค
โกแก่บ่
อืมบ่แม่นบ่บ่
แม่นบ่ บ่แม่นบ่
เอายืนดูลูก อ่ามาขอบคุณมาดิ
ขอบคุณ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 
อ่า
ขอบคุณป้าขอบคุณป้า
อืม
อ๋อ
จะเปิดได้
เปิดเถิงแม่นบ่
ก่อนอื่นหมดนะคะก็ขอขอบคุณเนาะ เอื้อยฮักอยู่ทางฝรั่งเศสของเราเนาะคือเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะ
แม่นบ่เพิ่นบ่เคยบอกบ่
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
ไม่ออกชื่อ
ที่เมตตาน้องน้ำโชคแล้วก็ครอบครัวของเฮาที่ส่งโอ้ยว้าวนี่เฮ้ยแกขนมให้กินก่อน
ที่ส่งเกิบใหม่เกิบงามให้น้องน้ำโชคเนาะแล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะ
เพราะว่าจะเปิด
แล้วก็มีแป้งโน่สองโลจ้าไปใส่ละมัน แป้งโน่เขาก็มีสองโลพี่น้อง
อืม
แป้งโน่สองโล
อืมจ้าจ้าจ้าอืม
รสดีจักถุงเท่าไรนี่นะ
ตัวดีก็ท้องท้อง
สองถุงถุงละสองโล
อืมท้องก็ท้องโล
แม่นบ่ถุงดูห
แม่นอยู่แล้ว
สี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัม
้าสิบสอง บ่ฮอดซ้ำ
อืม
บ่ฮอดถึงโลซ้ำ
ไปได้แล้วทำนี่ก็
แปดร้อยกรัมพี่น้อง
บ่ฮอดครึ่งแล้วนี่นะ
แม่น
อืม
แล้วเพิ่นก็ฝากเงินมานำก่อนหน้านี้ก็พันหนึ่ง
พันหนึ่งให้จ่ายค่าของ
ค่าของนี่ก็หมดพอดี
อืม
ยังครับ
บ่เบิดเห็นว่ากะ
<laughs> ค่าของนี่ก็สองร้อย แล้วก็ค่าข้าวหักเลยฮะ
ก็ฮักก็ฮักฮักนะ
เศร้าห้าเศร้าห้าบาทก็เหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทด้วย ที่เหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยแล้วนะเบิดสองร้อยกว่าแล้วเนาะอืมเหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาท
แม่น เจ็ดร้อยกว่าบาทเอาขอบคุณเลยหลายเด้อจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมี
กินลูกกิน
คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะเงินไหลนองทองไหลมา ให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยไปไหมเอาไหม
นี่ลูกเบารถเบารถ
เอาละโซ่เอาเยอะมาโซ่นี่
เบารถ
ต่อเยอะกินแต่ขนมบ่มีหยังเว้าดอกเขาก็ เขาก็มีแต่ให้เอื้ออยู่ดีมีแห้งเนาะ
มีแต่คำอวยพรเนาะ
แม่น
เออลูกเออเออ
มาตื่นเต้นใจเพราะเราบ่เคยได้แป้งนัวจักเทื่อ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่บ่แม่นครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกที่มี
ครั้งแรก
เอฟ ซีส่งของมาให้เพิ่งสิได้นี่พี่น้องเอ้ย
ครับแม่น ก็ได้แนวอื่นเราก็ได้แนวอื่นเราก็ดีใจแนวอื่นอันนี้ก็ได้แป้งนัวบาดโอ้
แล้วก็ดี ได้ได้ได้นะอื่น
โตแป้งนัวแป้งนัวก่อน
โอ้ยลูกได้ค่ะ
แป้งนัวแล้วก็ แต่คนเฮาสิเห็นอะไรมันสิใครแล้วเป็นอันนี้เห็นอยู่เนาะเนาะ
อืม
แล้วเขาตัดต่อเอา
เจ้าหาถวย
หืม
เจ้าหาถวย
พอแล้วไหมปิดคลิปแล้วไหม
ปิดแล้วละได้จักนาทีละ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
มันนี่เรื่องคืออหยัง
ขนมคือกัน
โอ
นี่แต่ก่อน
้
อันนี้คุกกี้
โอ้แซ่บแล้วแต่เนาะ
ก็สิแมนคุกกี้เหรอเป็นนั่นน่ะ
คุกกี้บ่นี่
อืม
โอ้มีแต่งามๆเลยนี่ของหนังเลยเนาะ
เอาลูกอ่ะมีแต่นางแท้
โอ
อื้ มอันนี้กินลูกกิน
พออยากใส่ได้เด้จากรุ่นหนึ่ง
อืม
คือสิงามเด้เนาะ นี่
นี่ข่อยมาคุย
โอ้ไปใส่ใช่จ้ะนะเนาะพี่น้อง
อืมอืม
เอาก็จบเก็บเก็บเก็บเผาที่ตอนนี้เนาะพี่น้องถ้าติดใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีลูกลูกสบายดีลูก
สบายดีพี่น้องตัวยากก็นู้มีแต่อยากกินนะให้อยากกินจนแม่บ่ได้ว่าอีหยัง
โอ้ ย
อืม
อืม
จนเละมาหอดกล้องว่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพอเหยียบเลยขนมตัวนี้นะ
จนเละรุมเป๊ะ
ถ้ากินได้บัด